ณ โอกาสบัดนี้ บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ มนุษย์ผู้มีบุญญาธิการมนุษย์ที่ได้สะสม บุญบารมีสติปัญญา และในภูมิธรรมได้พากันประกอบพิธีอันเป็นสิริมงคล ว่าด้วยเรื่องของการรักษาศีลอันบริสุทธิ์เป็นการประกาศตัวประกาศตน ว่าจะเป็นผู้ขัดขืนต่อกองกิเลสไม่เป็นผู้หลงไหลไม่เป็นผู้ อยู่ใต้อำนาจเป็นทาส แห่งความสุขทั้งหลายทั้งปวงที่มนุษย์ทั้งหลายไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้เป็นผู้ที่ได้ตั้งใจที่จะถวายทานเกิดให้ เป็นความเมตตาต่อบรรดาเพื่อนมนุษย์และบรรดา ผู้คนทั้งหลายสรรพสัตว์ที่เกี่ยวข้อง รวมกระทั่งถึงเป็นผู้ปรารถนาจะให้ผลบุญนี้ไปยังดวงวิญญาณที่หมดโอกาสในการสร้างบุญสร้างกุศลรับ วิบากกรรมด้วยความทุกข์ยากลำบากเป็นความเมตตาในที่สุดก็ปรารถนาที่จะได้พัฒนาตนให้ได้เข้าถึงสัจธรรมอันสูงสุด บัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ได้รับรู้รับฟังเป็นผู้ที่มี บุญที่ได้รับคำสั่งสอนจากพระพุทธเจ้า ไม่ใช่แต่เฉพาะในชาตินี้เท่านั้นที่เราได้สร้างบุญสร้างกุศลมาอาจจะเป็นหลายภพหลายชาติทำให้เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์และได้อยู่ในประเทศอันประเสริฐในประเทศที่มีสัจธรรมรวมกระทั่งถึงเรายังได้เข้ามาเรียนรู้นับถือศาสนาอันเป็นความจริงศาสนาที่เป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์ปล่อยวางและในที่สุดเราก็ได้เป็นผู้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมตามแนวทางบัดนี้ด้วยบุญด้วยกุศลที่เราทำมาอันเกิดจากความเมตตาของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่ได้เสียสละความสุขทั้งหลายทั้งปวงเพื่อที่จะบอกเพื่อที่จะอธิบายเพื่อที่จะให้เราทั้งหลายได้รับข้อมูลข่าวสารในความเป็นจริงดังนั้น เมื่อมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้เห็นประโยชน์ก็ควรจะได้ระลึกถึงว่าพระพุทธองค์นั้นจะต้องใช้วิธีการอันยาวนานมากมายและเป็นวิธีการที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงกระทำได้ยากพระพุทธองค์นั้น ได้ใช้ปัญญาในการที่จะแสดงสัจธรรมเพราะบรรดาผู้คนทั้งหลายศาสดาอื่นลัทธิอื่นต่างๆเดรัจฉีนั้นก็จะใช้วิธีพิสดารเช่นเป็นผู้ที่มี อาการแห่งแสดงฤทธิ์แสดงเดชเป็นผู้มีอิทธิปาฏิหาริย์ ทำไปเพื่อให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้เกิดความหวาดกลัวและเกิดความหวังและก็เกิดความศรัทธาโดยที่ไม่ได้ให้ปัญญาเป็นสิ่งสูงสุดดังนั้นพระพุทธองค์นั้น ก็จึงเป็นผู้พยายามที่จะยุติพยายามที่จะไม่แสดงอะไรในลักษณะทำให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นผู้หลงทางหลงผิดและยึดติดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ที่จะทำไป เพื่อการพ้นทุกข์ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงเป็นผู้มีปฏิสัมภิทาญาณทั้งสี่พระพุทธองค์นั้นเป็นผู้แตกฉานความรู้ความเข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างของพระพุทธองค์นั้นจะได้นำมาอธิบายจะได้นำมาบอกกล่าวและแสดงตัวแสดงตนพระพุทธเจ้าเดินทางไปที่ใดหนใดก็ใช้แต่ปัญญาใช้แต่ความเมตตาใช้แต่ความจริงใจสรรพสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยผู้คนทั้งที่อยู่ในฐานะสูงส่งเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินรวมกระทั่งถึงยาจกทุกคนก็จะได้รับธรรมะจากพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธองค์นั้นเป็นผู้มีความเมตตาและเป็นผู้มีปัญญาสามารถแจกแจงทุกสิ่งทุกอย่างให้เห็นได้เข้าใจเพราะและสามารถนำสื่อสารออกไปได้ดังนั้นเราทั้งหลายก็จะได้รู้ว่าพระปัญญาอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้านั้นเป็นปัญญาที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงจะกระทำได้ยากจะเป็นผู้ที่ จะต้องเรียนรู้จะต้องเป็นผู้เข้าใจว่าไม่ใช่ว่าจะไปประกาศศาสนาด้วยวิธีการพิสดารอย่างง่ายดายจะต้องเป็นผู้รู้เหตุรู้ผลรู้สถานการณ์รู้ตัวบุคคลรู้ พฤติกรรมของคนทั้งหลายรู้ภูมิธรรมจึงได้ใช้ทศพลญาณเป็นผู้ที่แจกแจงในทุกสิ่งทุกอย่างและก็ใช้ปัญญาพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้มีความปรีชาแจ้งในความหมายเห็นข้อธรรมข้อใดก็จะสามารถย่อหรือขยายให้เกิดความเข้าใจได้บางคนนั้นจะต้อง อธิบายอย่างยาวนานจะต้องเป็นผู้แจกแจงให้เกิดความรู้ความเข้าใจบางคนก็มีสติมีปัญญาใช้คำเพียงแค่เล็กน้อยก็จะทำให้เกิดความเข้าใจต้องเป็นผู้ที่ดูสถานการณ์บางครั้งโอกาสก็ไม่ได้มีมากมายก็จะต้องเป็นผู้ย่อพระธรรมให้เกิดความลึกซึ้งให้เกิดความเข้าใจในที่สุดก็ให้เกิดประโยชน์พระพุทธเจ้านั้นสามารถขยายพระธรรมคำสั่งสอนออกมาเป็นแนวทางที่ทำให้เกิดความพิสดารได้ให้เกิดความรู้ให้เกิดความเข้าใจสามารถที่จะหาเหตุหาผลต้นเหตุต่างๆได้ จากเหตุหนึ่งนั้นเยื่อมโยงไปใน สิ่งต่างๆและให้บรรดาผู้คนที่ได้เกี่ยวข้องได้รับฟังนั้นติดตามได้ตามมาได้และตามรู้ตามทันเหมือนกับเรื่องอยู่ในตัวเองพระพุทธเจ้าก็จึงโยงทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คนนั้นเห็นความเป็นจริงในตัวเองและมีความ <coughs> พอใจเพราะเมื่อเราทั้งหลายทั้งปวงเมื่ออยากจะรู้อะไรใครสอนอะไรเราก็อยากจะมีความเคยชินและมีความรู้สามารถนึกภาพออกได้สามารถที่จะอนุมานได้เพราะเราเคยผ่านและเคยได้เกี่ยวข้อง <coughs> ดังนั้นพระพุทธองค์นั้นก็จึงเป็นผู้ที่สามารถที่จะแยกแยะและสามารถที่จะเชื่อมโยงออกไปจนให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้เห็นเหตุว่าอะไรเป็นเหตุและส่งผลที่ออกมาในตัวคนอย่างไรบ้างเราทั้งหลายที่ <coughs> ได้รับฟังนั้นก็แปลว่าพระพุทธเจ้านั้นได้เคยอธิบายเรื่องราวต่างๆกับบุคคลในอดีตซึ่งเป็นทั้งคนมีปัญญาเป็นทั้งคนมีความศรัทธาและเป็นทั้งคนงมงายเป็นคนที่เชื่อในสิ่งที่ไร้เหตุผลแต่พระพุทธองค์นั้นก็ถือว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงและพัฒนาเข้าใจในถึงพระธรรมได้ก็จึงต้องใช้วิธีการที่จะต้องใช้ปรีชาญาณอย่างสูงเหตุผลต่างๆแยกแยะอธิบายให้เกิดความคล้อยตามเห็นตามและให้เกิดความเห็นแจ้งรู้ประโยชน์ดังนั้นด้วยเหตุด้วยผลต่างๆเหล่านี้ก็จึงทำให้พระพุทธเจ้าสามารถที่จะขยายความรู้ทำให้ผู้คนยอมรับได้เราทั้งหลายก็เป็นผู้มีสติมีปัญญามีความคิดดังนั้นใครจะพูดอะไรใครจะบอกอะไรหากเราเป็นผู้พิจารณาตามความเป็นจริง <coughs> ถ้าจะหลอกก็หลอกเราได้เพียงครั้งสองครั้งและในที่สุดก็จะหลอกไม่ได้ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยหลอกใครเพียงแต่คนนั้นจะมีปัญญาการเวลาจะมาถึงช้าหรือเร็วเท่านั้นแต่ในที่สุดก็จะต้องได้เห็นตามความเป็นจริงดังนั้นการที่ได้ออกประกาศศาสนานั้นจึงต้องเป็นผู้มี สติเป็นผู้มีปัญญาใช้วิธีการที่แยบยลพระพุทธองค์นั้นเป็น อัตถปฏิสัมภิทาเป็นความสามารถของตนเองเป็นสามารถรู้เหตุรู้ผลได้สิ่งต่างๆเหล่านี้จะหาได้ยากในตัวมนุษย์ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงเพราะไม่ได้สะสมปัญญาบารมีมาพระพุทธองค์นั้นเป็นผู้มีธรรมะปฏิสัมภิทาธรรมะปฏิสัมภิทาก็เป็นธรรมะเป็นปัญญาแตกฉานในธรรมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมะและเหมาะกับผู้คนเหมาะกับ <coughs> สรรพสัตว์ที่ต่างวาระและต่างฐานะพระพุทธเจ้านั้นเห็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นธรรมะสามารถนำธรรมะนั้นมาช่วยเหลือมาเยียวยาให้กับบุคคลที่ปรารถนา ที่จะพัฒนาตนรวมกระทั่งถึงคนที่มืดบอดคนที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงก็จะได้รับความรู้ความเข้าใจผู้คนทั้งหลายก็จึงเป็นคนติดตามพระพุทธเจ้าเพราะอยากจะรู้และอยากจะเข้าใจเพราะพระพุทธเจ้านั้นได้แสดงธรรมให้เป็นประโยชน์ตลอดเวลาผู้คนทั้งหลายเมื่อได้รับธรรมแล้วก็จะปฏิเสธไม่ได้จะเป็นผู้คัดค้านไม่ได้เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่อธิบายนั้นทุกคนจะต้องเป็นผู้ประจักษ์ดังนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นก็สามารถเข้าไปที่จะจับใจคนได้เพื่อให้คนนั้นเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนความรู้เปลี่ยนความคิดและก็เปลี่ยน แนวทางในการดำเนินชีวิตโดยพระองค์นั้นได้เอาธรรมที่เป็นประโยชน์ให้ทุกคนได้เห็นถึง ความเดือดร้อนหากเรานั้นไม่มีธรรมเรานั้นเป็นผู้ผิดศีลผิดธรรมพระพุทธเจ้าได้แสดงถึงประโยชน์ที่เราได้ประพฤติปฏิบัติในตามแนวทางที่เป็นพระธรรมเราจะได้รับผลเราจะได้ประโยชน์อย่างไรก็เป็นผู้สามารถที่จะแสดงเหตุแสดงผลเป็นผู้ที่ทำให้คนนั้นเกิดความศรัทธาพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้มีความแตกฉานสามารถอธิบายพิสดารแบบที่คนทั้งหลายทั้งปวงไม่สามารถอธิบายได้ธรรมะของพระองค์ก็จึงเป็นสิ่งที่ประจักษ์แล้วว่าต่างศาสนาต่างความเชื่อไม่เคยรู้จักพระพุทธเจ้าก็จะต้องมาสนใจสนใจแล้วก็ใส่ใจใส่ใจก็เลยศึกษาศึกษาก็เลยเห็นตามเห็นตามก็เลยเป็นผู้ตัดสินว่าไม่มีศาสนาใดไม่มีคำสอนใดจะเป็นคำสอนที่เป็นประโยชน์และเป็นความจริงเท่ากับศาสนาพุทธผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่เคยนับถือศรัทธาในความเชื่อต่างๆที่ไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีที่มาที่ไปก็พากันเอาแต่ความกลัวเอาแต่เรื่องของความอยากได้ที่กำลังถูกหลอกแต่พระพุทธเจ้านั้นไม่ได้มีความต้องการที่จะให้ใครหวาดกลัวไม่ต้องมี ความปรารถนาที่จะให้ใครนั้นจะได้ให้รับผลประโยชน์หรือตัวเองได้รับผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นอยากให้ทุกคนนั้นอยู่กับสัจธรรมตามความเป็นจริงธรรมะปฏิสัมภิทานั้นก็จึงเป็นเรื่องที่มีแต่บรรดาอริยบุคคลพระอริยสงฆ์พระพุทธเจ้าผู้ได้วิธีการนี้ในการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนจะไม่ใช้อำนาจจะไม่ใช้กำลังไม่ใช้ทรัพย์และไม่ใช้เรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์เวทมนต์คาถาเป็นเรื่องของปัญญาที่เราทั้งหลาย ผู้มีความยุติธรรมในใจก็จะรู้ว่าปัญญาเท่านั้นที่เราจะยอมรับได้ทั้งในตอนต้นและในตอนกลางและในที่สุดหากเป็นเรื่องของศรัทธาเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์เราก็อาจจะยอมรับได้ในช่วงต้นแต่ในช่วงปลายแล้วเราก็ต้องปฏิเสธเพราะเป็นไปเพื่อการกักขังเป็นไปเพื่อทำให้เรางมงายขาดสติไม่มีการดับทุกข์ได้จากการใช้อิทธิปาฏิหาริย์ พระพุทธองค์นั้นก็จะเป็นผู้ให้สาวกทั้งหลายทั้งปวงใช่ปราบบรรดาผู้ที่เห็นผิดเข้าใจผิดและจะเป็นผู้ที่หลงผิดจึงได้ให้ผู้มีฤทธิ์มีเดชแสดงแล้วแสดงธรรมแสดงอิทธิปาฏิหาริย์แล้วเป็นการอธิบายธรรมะเพื่อให้ปลดเปลื้องความคิดเพื่อให้ปลดเปลื้องความเข้าใจว่าธรรมอิทธิปาฏิหาริย์ฤทธิเดชนั้นจะช่วยให้เกิดความผาสุกและเกิดความปลอดภัยมั่นคงตลอดไปนั่นก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าพยายามที่จะเป็นผู้ที่ เปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนความคิดของผู้คนทั้งหลายเพราะในอดีตมีแต่ความงมงายมีแต่ความ <coughs> เชื่อในสิ่งที่ไม่มี ประโยชน์และใน ทางกลับกันก็จะกลายเป็นการหลงที่จะทำให้ตัวเองนั้นไม่สามารถเข้าถึงธรรมได้ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงเป็นผู้ที่มีธรรมะเป็นปฏิสัมภิทาพระพุทธเจ้านั้นไปอยู่ในทิศใดหนใดก็จะต้องรู้ภาษาในทิศนั้นหนนั้นเพราะต้องการจะสื่อสารต้องการที่จะบอกกล่าวไม่ใช่ต้องการที่จะ <coughs> ทำให้เกิดความยุ่งยากดังนั้นคำพูดคำชี้แจงของพุทธเจ้าก็จึงเป็นคำพูดคำชี้แจงที่เข้าใจง่ายใครก็ฟังแล้วรู้เข้าใจตามได้ไม่ต้องใช้ภาษาที่ลึกซึ้งซับซ้อนให้เกิดความงุนงงพระพุทธเจ้าปรารถนาจะให้ทุกคนนั้นได้รู้ตามความเป็นจริงดังนั้นก็จึงต้องใช้สัญญาณภาษาและการสื่อสารที่เข้าไปถึงในใจเราทั้งหลายหากมีคำ <coughs> สอนที่เราจะต้องมานั่งคุ้นคิดว่าเป็นอะไรแปลว่าอะไรหมายถึงอะไรเราก็จะขาดสติเราก็จะหมดความอดทนในที่สุดเราก็จะเบื่อหน่ายและเราก็จะไม่สามารถจดจำได้พระพุทธเจ้านั้นเน้นเอาหลักของธรรมธรรมนั้นก็คือจะทำอย่างไรให้ผู้คนนั้นได้เห็นตามได้เข้าใจและก็ได้ประโยชน์ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงเป็นผู้มีนิรุตติปฏิสัมภิทาที่เรียกว่าแตกฉานในภาษากับทุกๆผู้ทุกๆนามเราจะต้องเป็นผู้เข้าใจว่า <coughs> บางภาษาบางศัพท์บางคำนั้นถ้ามีความงุนงงสงสัยก็จะทำให้สภาวะธรรมความหมายนั้นก็คลาดเคลื่อนไปและจะกลายเป็นผู้หมดโอกาสแปลผิดแปลถูกกลายเป็นยึดผิดยึดถูกไปก็กลายเป็นความเสียหายเพราะพระพุทธองค์นั้นต้องการให้เข้าใจในหลักธรรมต้องการให้เข้าใจในเหตุผลความหมายอันถูกต้องดีงามนี่ก็เป็นเรื่องของความสามารถของปัญญาที่จะหาในตัวบุคคลที่เป็นปุถุชนธรรมดาหาไม่เจอหาไม่พบเพราะไม่มีใครที่จะสามารถใช้ภาษาสื่อสารเข้าไปในจิตใจคนได้ให้รับซึ้งให้รับรู้ให้ลึกซึ้งให้มีความซาบซึ้งในพระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธองค์นั้นเป็นผู้มีความแตกฉานในเรื่องของปฏิสัมภิทาปัญญาแตกฉานเป็นผู้ที่มีปฏิภาณไหวพริบ หลายครั้งหลายครานั้นสถานการณ์บีบบังคับพระพุทธเจ้าก็จะต้องรู้ว่าสถานการณ์แบบนี้จะต้องนำเสนอจะต้องเป็นผู้ชี้แจงอย่างไรเป็นผู้มีปรีชาในความคิดทันการใครพูดอะไรมาหลายศาสนาหลายลัทธิกำลังรุมพระพุทธเจ้าอยู่ในสมัยที่พระพุทธองค์นั้นกำลังที่จะประกาศศาสนาต่างคนก็ต่างมีความเชื่อว่าความเชื่อของตนนั้นถูกความคิดและความ จริงของพระพุทธเจ้านั้นผิดพระพุทธเจ้าก็จึงเป็นผู้ที่จะสามารถอธิบายโต้แย้งกับทุกคนได้ไม่ว่าจะเป็นพันเป็นหมื่นศาสนาต่างคนก็ต่างคิดว่าพระพุทธเจ้าเป็นคนใหม่ในวงการแห่งเจ้าศาสดาจะเป็นผู้มีความรู้ ไม่มากนักจะเป็นผู้มีความ สามารถอันน้อยนิดเป็นผู้ไม่มีประสบการณ์แต่แท้ที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีปัญญาอันสูงสุดเป็นผู้สามารถตอบคำถามมีปฏิภาณไหวพริบยกเหตุยกผลรู้ในคำถามของเขาเจตนาของเขารู้ในความรู้สึกของเขารู้สถานะภูมิธรรมของเขารู้กิเลสของเขารู้ในสิ่งที่เขาควรจะพัฒนาอย่างไรพระพุทธเจ้าจึงมีปฏิภาณ ปฏิสัมภิทาเป็นเรื่องที่หาได้ยากเราทั้งหลายเป็นบุคคลที่จะต้องเรียนรู้ว่าพระพุทธเจ้านั้นได้แสดงธรรมได้ช่วยเหลือประกาศศาสนาก็ด้วยปรีชาด้วยความคิดทันการด้วยมีปฏิภาณไหวพริบทำให้ผู้คนนั้นซึมซาบความรู้ที่มีอยู่ก็จะได้พัฒนาเพิ่มขึ้น สามารถเอามาเชื่อมโยงสร้างให้เป็นความคิดและเป็นเหตุเป็นผลขึ้นใหม่เพราะในสมัยก่อนนั้นหรือแม้แต่สมัยนี้ถ้าเชื่ออะไรแล้วไม่ยอมเปลี่ยนไม่ยอมแก้ไขไม่ยอมที่จะล้มเลิกให้เชื่อ อย่างใหม่นั้นก็ถือเป็นเรื่องยุ่งยากลำบากเหมือนกำลังหิ้วของอยู่บนหัวเดินทางมาไกลบอกให้วางทิ้งนั่นเป็นกองขยะนั่นเป็นของที่ไร้ราคาเป็นของที่ไม่มีประโยชน์แต่ด้วยกาลเวลาที่ถือมานานที่แบกอยู่ใบหัวมานานจึงไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางจะขอถือต่อไปนั่นก็คือคนโง่คนที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรที่จะทำให้เกิด เป็นความสำเร็จเป็นความสุขพระพุทธเจ้าก็จึงต้องพยายามให้บุคคลที่มีความเชื่อที่ผิดหลงผิดทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้เห็นว่าตัวเองนั้นควรจะยุติควรจะเปลี่ยนแปลงควรที่จะแก้ไขนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ในสิ่งที่ทำให้เกิดความเจริญและความสำเร็จความสุขเกิดขึ้นได้ก็จึงเป็นการเปลี่ยนความคิดให้เขาได้รู้เหตุรู้ผลได้รู้ ประโยชน์และได้รู้ สิ่งที่จะได้รับในการที่เปลี่ยนแปลงพระพุทธเจ้าก็จึงเป็นผู้เปลี่ยนแปลงโลกในสมัยที่ก่อนที่จะมีพระพุทธศาสนาบังเกิดขึ้นหลายคนหลายหมู่เหล่านั้นหลายคณะก็มีลัทธิของตนเองเดรัจฉีทั้งหลายทั้งปวงก็พยายามที่จะประกาศศาสนาของตนเองความเชื่อของตนเองลัทธิของตนเองก็เป็นไปเพื่อกักขังมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงให้อยู่ในสังกัดให้อยู่ใน <coughs> สิ่งแวดล้อมของตนเองเพื่อจะได้เป็นผู้มี ลาภสักการะเพื่อที่จะได้มีสรรเสริญทำให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นเข้ามารวมตัวกันให้มากเป็นการประกาศศักดาเพื่อเอาไปใช้เป็นอำนาจต่างๆแตกต่างจากพระพุทธเจ้าเมื่อทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจแล้วพระพุทธองค์ก็ไม่ติดไม่ยึดปล่อยให้ทุกคนนั้นเป็นอิสระให้ทุกคนนั้นให้ ดำเนินชีวิตด้วยตนเองดังที่เราเคยได้ยินว่าในที่สุดรู้ความจริงแล้วเข้าใจแล้วก็ให้ตนเป็นที่พึ่งของตนต่างคนก็ต่างไปอยู่ต่างคนก็ต่างไปบำเพ็ญเพียรต่างคนก็ต่างพ้นทุกข์นั่นก็แปลว่าความตั้งใจและเจตนาของพระพุทธเจ้านั้นเป็นไปเพื่อให้อย่างเดียวไม่ต้องการอะไรตอบแทนไม่ต้องการเข้าของลาภยศสรรเสริญไม่ต้องการ <coughs> สิ่งต่างๆที่จะมาให้เกิดความเป็น ความพอใจของตนเองเป็นผลประโยชน์ของตนเองดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงเป็นผู้มีปฏิสัมภิทาทั้งสี่เป็นผู้มีความแตกฉานในพระธรรมเป็นผู้มีความแตกฉานในภาษาที่ใช้สำหรับบรรดาที่จะบอกกล่าวกับมนุษย์ทั้งหลายพระพุทธเจ้ามีปฏิภาณไหวพริบเป็นผู้รู้เหตุรู้ผลจะต้องแสดงอะไร ในเวลาไหนและมากน้อยเพียงใดนั่นก็เป็นสิ่งที่ <coughs> จะหาได้ยากรวมกระทั่งถึงเป็นผู้ที่มีความ <coughs> เมตตาเป็นผู้ความปรารถนาดีอยากจะให้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเข้าใจในหลักในธรรมก็แปลว่าพระพุทธเจ้าของเราเป็นผู้เน้นเรื่องปัญญาเราทั้งหลายก็ควรจะต้องหันมาทดสอบตรวจตาตัวเองว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าและแนวทางของพระพุทธเจ้าเน้นมีอะไรบ้างที่เรานั้นยังขาดตกบกพร่องเรานั้นยังไม่เข้าใจเรายังไม่สามารถพัฒนาเปลี่ยนแปลงและสามารถที่จะแก้ไขและ ทำให้เกิดความเป็นประโยชน์และเกิดความสำเร็จได้พระพุทธเจ้าต้องยากลำบากเพราะต้องใช้ปากอย่างเดียวใช้เสียงอย่างเดียวไม่ได้ใช้เงินใช้ทองไม่ต้องซื้อเสียงไม่ต้องเป็นผู้ที่ใช้กำลังวังชาใช้แต่ความจริงใจกับธรรมะที่จะอธิบายให้ทุกคนทั้งหลายทั้งปวงนั้นคอยตามเห็นตามและได้ประโยชน์ก็เป็นความเมตตาเรียกว่ามหากรุณาธิคุณที่เราจะหาบุคคลใดๆนั้นมาให้เรานั้นไม่มีอีกแล้วและเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์เป็นไปเพื่อความยินดีหากมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้ได้พัฒนาตนเองจากการเป็นปุถุชนเป็นอริยบุคคลได้ปิดประตูอบายภูมินั่นก็คือสิ่งที่ <coughs> พระพุทธองค์นั้นได้ปรารณาตัวได้ตั้งจิตอธิษฐานได้เป็นผู้ประกาศตัวประกาศตนตั้งเป้าหมายว่าเราจะเป็นผู้นำสัตว์โลกออกจากวัฏสงสารได้ตั้งจิต <coughs> ในความบริสุทธิ์ที่อยากจะช่วยสัตว์โลกดังนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงหากรู้ว่าเขาเข้าใจในเจตนารมณ์ไม่ใช่อยู่ๆพระพุทธเจ้าจะมามีปัญญาในทันทีต้องสร้างปัญญาบารมีอันยาวนานแสน งานและเป็นผู้ที่จะต้องใช้ความเชี่ยวชาญในการที่จะทำให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้รู้ได้คล้อยตามได้เห็นประโยชน์ดังนั้นพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีความเมตตาเป็นผู้มีความกรุณาเป็นผู้มีปัญญาที่เราเคยได้ยินว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้มีศีลอันบริสุทธิ์เป็นผู้มี <coughs> ความบริสุทธิ์เป็นศีลาธิคุณเป็นบุคคลที่ไม่มีความบกพร่องใดๆเลยไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนไม่ว่าจะยามเช้ายามเย็นต่อหน้าลับหลังพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีความสะอาดทั้งกายวาจาใจเป็นผู้มีศีลอันบริสุทธิ์จะหาบุคคลใดนั้นจะเป็นบุคคลอันประเสริฐเป็นบุคคลที่ใสสะอาดไม่มีซ่อนเร้นใดๆทั้งสิ้นเปิดเผยได้ทุกหนทุกแห่งและมีความจริงใจก็จึงเป็นบุคคลที่ใสสะอาดอันสูงสุดเป็นผู้มีความกรุณามีความเมตตามากมายมหาศาลไม่มีบุคคลใดจะมาเมตตาและรักเราเท่ากับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้มีปัญญาที่คุณปัญญาอันแยบยลปัญญาอันกว้างขวางยิ่งใหญ่ปัญญาทำให้คนโง่อย่างพวกเรานั้นได้กลายเป็นคนฉลาดที่เคยเห็นผิดทำผิดกลายเป็นคนกลัวบาปกลัวผิดและกลายเป็นคนที่จะได้รับประโยชน์ในสู่ในทางแห่งความผาสุกนั่นก็มีความ <coughs> รู้ความเข้าใจเพราะปัญญาของพระพุทธเจ้าได้นำมาแจกได้นำมาอธิบายได้นำมาสาธยายให้เราทั้งหลายทั้งปวงได้รับประโยชน์จากที่ได้บรรลุธรรมแล้ว 45 พรรษา 45 ปีนั้นเป็นไปเพื่อแสดงธรรมเป็นไปเพื่อให้เกิดปัญญาเป็นให้เกิดความรู้ไม่ได้มีปิดบังไม่มีความเหนื่อยท้อไม่มีความยากลำบากไม่มีความรู้สึกแห่งการ <coughs> เบื่อหน่ายพระพุทธองค์นั้นเห็นทุกคนเป็นประโยชน์เห็นทุกคนควรจะได้ประโยชน์เห็นทุกคนนั้นควรจะพ้นทุกข์ก็จึงเป็นเรื่องที่เราทั้งหลายที่ได้มีโอกาสมารู้จากพระพุทธเจ้าถึงจะไม่เคยเห็นตัวเห็นตนแต่ก็ได้รู้ในประวัติเพราะเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ก็มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเป็นสิ่งที่สาวกทั้งหลายทั้งปวงได้จดได้จำว่าพระพุทธเจ้าเคยทำอะไรมาบ้างพระพุทธเจ้ามีความสามารถอะไรบ้างพระพุทธเจ้าได้เหนื่อยยากลำบากอย่างไรบ้างพระพุทธเจ้านั้นเสียสละอะไรบ้างและเพื่อปรารถนาได้ให้บรรดามนุษย์อย่างพวกเรานั้นได้ประโยชน์อะไรบ้างนั่นก็แปลว่าเราทั้งหลายอยู่ในศาสนาที่มีคำสั่งสอนมีการบันทึกจารึกมีตัวบุคคลมีหลักฐานที่เกิดกับตัวบุคคลทั้งหลายทั้งปวงสามารถยืนยันได้ศาสนาพุทธก็จึงเป็นศาสนาที่พร้อมที่จะพิสูจน์ไม่ว่าจะการเวลาผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามศาสนาพุทธก็คือสัจธรรมที่มีอยู่แล้วในจักรวาลมีแต่ศาสดาที่จะต้องเปลี่ยนไปผู้คนทั้งหลายทั้งปวงก็ทยอย <coughs> ที่จะต้องตายจากโลกนี้ไปหลายคนก็ตั้งจิตอธิษฐานตั้งปณิธานว่าหากเป็น ผู้มีความสามารถมีโอกาสใดๆก็จะขอได้ฉุดช่วยบรรดาเพื่อนเวไนยสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงให้พ้นจากทุกข์ให้ออกจากวัฏสงสารพ้นจากความเดือดร้อนก็เป็นสิ่งที่เราชาวพุทธทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รู้ว่าศาสนานี้เป็นศาสนาแห่งปัญญาเราก็ควรต้องพัฒนาปัญญาของเราด้วยเพราะพระพุทธเจ้าเน้นเรื่องปัญญาเราก็ควรจะต้องไตร่ตรองว่าทำไมเราถึงไม่ฉลาดทำไมเราถึงไม่สามารถเรียนรู้ได้ทำไมเราไม่สามารถเข้าใจได้ทำไมเราถึงไม่มีแรงที่จะผลักดันตัวเองเพื่อจะได้รับ ประโยชน์อันสูงสุดก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเป็นผู้พิจารณาและจะต้องเป็นผู้แก้ไขบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงหากไม่ใช้ปัญญาที่จะใช้ในการกำจัดกิเลสก็จะไม่มีวันสำเร็จพระพุทธเจ้าก็จึงปูทางให้เราทั้งหลายทั้งปวงได้เห็นได้รู้ว่าการที่จะมีปัญญาสูงสุดได้นั้นก็จะต้องเป็นผู้มีสมาธิมีสติเราต้องอยู่ในความสงบต้องอยู่ในสันฐานะแห่งความสันโดษเพื่อที่จะได้พิจารณาอย่างลึกซึ้งการที่คนทั้งหลายทั้งปวงจะสงบจะได้อยู่ในความผาสุกในจิตใจก็ต้องเป็นคนที่ไม่มีเวรกรรมติดตัวก็ต้องเป็นคนที่มีศีลไม่เคยเบียดเบียนตนเองไม่เคยเบียดเบียนคนอื่นไม่เป็นผู้หลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินและทำ <coughs> สิ่งต่างๆให้เป็นด้วยความพอดีพองามและเป็นเพื่อความผาสุกดังนั้นศีลสมาธิปัญญาก็จึงเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ที่พระพุทธเจ้าเน้นว่าผู้ใดก็ตามต้องการพ้นทุกข์จะต้องมีศีลอันบริสุทธิ์เพื่อไม่เกิดความเดือดร้อนทั้งในปัจจุบันและในอนาคตจะต้องเป็นผู้มีสมาธิที่พวกเราก็ทำกันอยู่นั้นเป็นสมาธิเป็นสติการเจริญสติปัญญานั่นก็เป็นสมาธิจิตใจตั้งมั่นในเรื่องหนึ่งเรื่องใดตัดความฟุ้งซ่านออกไปในที่สุดพลังจิตก็จะมากขึ้นทำให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงรู้ที่มาที่ไปว่าเรานั้นมีกิเลสอะไรบ้างกิเลสมากมายเราจะกำจัดด้วยวิธีไหนจะกำจัดอย่างไรจะกำจัดเมื่อไหร่และจะได้ผลมากน้อยเพียงใดอะไรที่ยังหลงเหลืออยู่ในที่สุดพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้ปูทางไว้ให้เราไว้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่จะเดินทางลงมือทำก็จะกลายเป็นผู้ตอบแทนบุญคุณตอบแทนก็เป็นความกตัญญูเป็นการแสดงออกถึงความเคารพบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการบูชาก็จะเป็นการบูชาอันประเสริฐสูงสุดบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นผู้ได้เข้าถึงพระธรรมได้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นผู้ที่เรียนรู้เป็นผู้ที่มีความคิดเปลี่ยนแปลงจิตใจตัวเองเลือกทิ้ง ในสิ่งที่มีปัญหาสิ่งที่เป็นปฏิกูลสิ่งที่ไร้สาระออกจากกายออกจากชีวิตไปเลือกในสิ่งที่เป็นประโยชน์อันสูงสุดตามที่พระพุทธเจ้าได้อธิบายและทำตัวเป็นตัวอย่างดังนั้นก็อานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้กระทำมาก็ถือเป็นการรักษาพระพุทธศาสนา และเป็นการพัฒนาตนเองก็จะได้เป็นประโยชน์ทั้งตนเองและประโยชน์สำหรับบรรดาเยาวชนในอนาคตและบรรดาเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายจะได้เห็นเป็น บุคคลตัวอย่างบุคคลที่ดีงามก็เป็นทำให้เกิดกำลังใจสำหรับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอานิสงส์ผลบุญนี้จะได้รับพรอันประเสริฐได้รับความเมตตาดูแลคุ้มครองจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์จะได้ประทานพรให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุบัติเหตุอมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารอุปสรรคให้มาลายหายไปให้ได้รับพรอันประเสริฐให้เกิดความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่เป็นผู้มีอำนาจวาสนาบารมีได้ประสบผลสำเร็จชีวิตในทางโลกหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงด้วยบุญบารมีสติปัญญาด้วยโชคลาภด้วย ปัจจัยสี่อันอุดมสมบูรณ์ได้เป็นผู้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมได้เป็น <coughs> อริยบุคคลปิดประตูอบายภูมิไม่ต้องเกิดเป็นเปรตไม่ต้องเกิดเป็นอสุรกายไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ